รถ FORD หรือ MAZDA นะครับ เครื่อง สองจุดสอง นะครับ พวก สองจุดสอง นะครับ FORD กับ MAZDA จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ มาดูท่อร่วมไอดีครับ วิ่ง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรครับ หลังจากล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ดูตัวแรกกันเลยครับ นี่ครับ ท่ออากาศเข้านะครับ เยอะมากครับ นี่ครับ อย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับหนามากครับ เยอะมากครับ อันนี้จะเป็นฝักบัวที่เข้านะครับ ฝั่งนี้ครับ นี่ครับ ถือว่าเยอะมากครับ มาดูอีกชิ้นหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นท่อร่วม ไอ ดี นะครับ นี่ครับ อย่างนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องมันจะซูมหรือเปล่า ก็ประมาณนี้ครับ ไม่อยากล้วงเยอะครับ มันสกปรกครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งข้างครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเยิ้มเขอะประมาณนี้นะครับ อาจจะมืดหน่อย อาจจะมองไม่เห็นถึงข้างในครับ นี่ครับ ก็จะหนาเคิมเยอะประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ พวกมอเตอร์ อี จี อาร์ ครับ ลิ้นสะอาดอยู่ครับ นี่ครับ ลิ้นสะอาด อันนี้คือไอเสียที่วนเข้านะครับ ตัวนี้ครับก็ตันเอี้ยเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวไปดูพอร์ต ไอ ดี ด้านในบ้างครับว่าจะประมาณไหน ตัวนี้ก็พอร์ต ไอ ดี ด้านในนะครับ ก็จะหนาเยิ้มประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะหนาเยิ้มหนาเขอะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะไล่ล้วงไล่ทำความสะอาดเนี่ยชุดนี้ออกให้มาให้หมดครับล้วงออกมาได้ลึกที่สุดเยอะที่สุดนะครับ ล้างท่อร่วม ไอ ดี ข้างนอกต้องล้างท่อร่วม ไอ ดี ด้านในด้วยนะครับนี่ครับ ก็จะหนาเขอะประมาณนี้ครับ ขอเวลาผมล้างแป๊บหนึ่งครับ แล้วมาดูกันตอนผมล้างเสร็จครับว่าจะประมาณไหน
A few moments later.
หลังจากล้างเสร็จเรียบร้อยครับ มาดูกันชัดๆครับ ชุดนี้ก็ล้างให้หมดนะครับถึงข้างใน ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ มันมืดฝนก็กำลังจะตกด้วย นี่ครับ ก็ล้างให้ถึงข้างในครับ ตัวมอเตอร์ก็ล้างให้ด้วยนะครับ ตัวลิ้นก็ล้างให้หมดครับ ตัวนี้ครับ ก็ล้างให้หมดครับ ทุกชิ้นส่วนนะครับ นี่ครับ ตัวไอเสียตัวท่อที่วนเข้ามาก็ล้างให้หมดนะครับ ทุกจุดนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ก็ทำความสะอาดให้ครับ ตัว Mass Airflow Sensor ก็คือตัวนั้นครับ แล้วก็ตัว แมป ครับ ถอดออกไปแล้วครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ไปดูท่อร่วม ไอ ดี ด้านในบ้างครับ นี่นะครับ ก็คือท่อร่วม ไอ ดี ด้านในครับ ก็ล้างให้นี่ครับ สะอาดถึงข้างในแน่นอนครับ ล้วงออกมาให้ได้เยอะที่สุด ลึกที่สุดนะครับ นี่ครับ ก็อาจจะมืดหน่อยครับ ฝั่งนี้ครับ ก็ล้างให้ทุกจุดนะครับ นี่ครับ ล้างให้ทุกจุดทุกอย่างทุกรายละเอียดนี่ครับ ขับดีกว่าเดิมแน่นอนครับก่อนและหลังนี่ครับเพราะมันแตกต่างชัดเจนครับคันนี้ถือว่าเยอะมากครับ เขม่าก็ ออกหมดแล้วครับวันนี้ก็จะทำการประกอบ ทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ ก็นี่เขม่าของรถนะครับที่ล้างออกมาครับล้วงออกมาครับ ก็เยอะเลยนะครับ นะครับหนา เต็มไปหมดเลยครับ